มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีกัน ไพ่ใบแรกที่จับได้หลวงพ่อเบาเอิงวัดยวนสะพานขาว ใบที่สองยี่ก่อหง ใบ ที่สามหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมไปทำบุญที่ไหนมาบ้างโอ้โหผมไปทำบุญเยอะเลยนะหลายที่เลยนะคุณผู้ชมนะวัดวารามต่างๆนะคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นวัดอาวุธนะโอ้เยอะอ่ะผมจำไม่ได้แล้วจำชื่อไม่ได้แล้วก็ไปไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายที่เลยครับวัดเล่งนายยี่ก็ไปมานะพระแม่ธรณีก็ไปมาคุณผู้ชมขออุทิศบุญบารมีนะครับที่ผมได้ทำเนี่ยให้กับเพื่อนสมาชิกชาวราศีกันทุกท่านนะครับใครทำงานก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปีใหม่นี้เลยได้โบนัสกันเยอะๆเนาะใครกำลังหางานอยู่ก็ขอให้หางานได้นะครับใครประกอบสัมมาอาชีพทำธุรกิจก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคุณผู้ชมนะเอามาไพ่ใบแรกครับหลวงพ่อเบาเอิงวัดยวนสะพานขาวครั้งนี้ครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านผมว่าหลายท่านรู้จักหลวงพ่อเบาเอิงแล้วครั้งนี้หลวงพ่อเบาเอิงเกิดขึ้นกับชาวราศีกันซึ่งชาวราศีกันหลายท่านผูกพันกับหลวงพ่อเบาเอิงเยอะนะครับตั้งแต่ดูดวงชะตามากับผมเลยนึกออกไหมฮะตลอดระยะเวลาปีนี้ก็เข้าปีที่2แล้วในไพ่รัตนะครั้งนี้ครับคุณผู้ชมเหมือนปีใหม่เนี่ยเราไปหา ก่อนจะปีใหม่ต้องใช้คำนี้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักครั้งหนึ่งครับไปกราบสักการะหลวงพ่อเบาเอิงนะฮะที่วัดยวนสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมและเดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันเดี๋ยวผมไปด้วยนะเวลาเจอกันก็ สวนเสเฮฮากันนะพูดคุยกันนะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมดูดวงให้ฟรีเลยนะใครจะไปวัดยวนนะเดี๋ยวผมจะเอาไพ่รัตนะให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างเหมือนเราไปกราบสักการะผู้ใหญ่สักคนหนึ่งครับแล้วครั้งนี้ครบรอบแล้วถ้าจำไม่ผิดนะเดือนธันวาหรือมกราปีที่แล้วชาวราศีกันก็จับไพ่หลวงพ่อเบาเอิงนะครับครั้งนี้หลวงพ่อเบาเอิงยังไม่ออกเลยเดือนที่แล้วรู้สึกไม่มีราศีไหนเลยนะครับ จับไพ่หลวงพ่อเบาเอิงได้ราศีกันคือราศีแรกเลยแล้วคุณผู้ชมอย่าได้พลาดหลวงพ่อเบาเอิงนะฮะอิทธิฤทธิ์หรือปาฏิหาริย์นะฮะที่เกิดขึ้นกับคนหลายคนเลยที่ดูจากไพ่รัตนะเนี่ยท่านขอเช้าเย็นได้นะครับแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะ เหมือนที่ผมเรียนให้เพื่อนสมาชิกชาวราศีกันทราบว่าการที่เราเนี่ยนะฮะจะประสบความสำเร็จหรือการขอพรเนี่ยให้สำลิดเนี่ยบางทีมันเกิดจากผลบุญผลกุศลด้วยบางคนเขาบอกแหมจานอีฉันเนี่ยไปไหว้ตามที่แกบอกนะ นะฉันไม่เห็นจะสำเร็จเลย ไปทุกที่และแหมถ้ามันง่ายอย่างนั้นก็ดีนะฮะคุณผู้ชมฉะนั้นวันนี้สร้างทานบารมีก่อนเราเริ่มจากการสวดมนต์ก่อนอย่าประมาทการสวดมนต์นะครับคุณผู้ชมและไพ่ใบที่3เป็นหลวงปู่ดูด้วยเดี๋ยวขอคุยเรื่องการสวดมนต์นิดหนึ่งอย่าประมาทเรื่องการสวดมนต์อย่าทิ้งเวลานี้ไปนะครับคุณผู้ชมจำได้ไหมชาวราศีกันเมื่อก่อนมีเงินนะ สวดมนต์เก่งนะพอมันมีเงินมากๆมากๆมันขี้เกียจ พอมันขี้เกียจปุ๊บ เงินมันหาย กลับมาสวดมนต์ใหม่กว่าจะตั้งต้นกว่าจะนับหนึ่งกว่าจะเริ่มต้นก็ต้องรออีกหลายเดือน กว่าการเงินการทองมันจะเข้าที่ฉะนั้นการสวดมนต์เนี่ยทิ้งไม่ได้ หลวงพ่อเบาเอิงก็เช่นเดียวกันทางวัดยวนนะฮะกำลังปฏิสังขรณ์นะฮะพระอุโบสถจะทำให้เหมือนเมื่อ100-200 ปีที่แล้วเลยคุณผู้ชมไปร่วมบริจาคหน่อยนะฮะหยอดตู้บริจาคสัก5 บาท10 บาทพระเลขาท่านน่ารักนะครับแล้วก็น้องๆนะฮะเจ้าหน้าที่นะฮะในวัดยวนสะพานขาวน่ารักทุกคน ผมบอกคุณผู้ชมเลยคุณผู้ชมไปและทำบุญที่นี่สบายใจ นึกออกไหมฮะเวลาเรามีอะไรเราจะถามเขาตรงไหนยังไงนะฮะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะอธิบายหมดแล้วที่จอดรถสะดวกสบายคุณผู้ชมพอไปถึงแล้วใครอยากจะทำบุญทำสังฆทานทำอะไรก็ไปทำที่นั่นได้นึกออกไหมฮะสร้างบุญสร้างกุศลแล้วที่นี่ทำจริงๆหลายคนนะฮะเข้ามาติดต่อที่วัดยวนเนี่ยว่าเดี๋ยวจะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรทำพระเดี๋ยวจะมีผลประโยชน์นู่นนั่นนี่ที่วัดนี้ไม่ทำนะครับ ไม่เอาเลยนะฮะ ท่านบอกว่าถ้าใครนับถือก็ขอให้มาด้วยหัวใจ และวัดแบบนี้หายากนะครับ คุณผู้ชมนึกภาพออกไหม หายากนะครับพระดีๆนะฮะนึกออกไหมฮะ แล้วการทำบุญที่ส่งผลตรงและแม่นยำเนี่ย ผมว่าวัดยวนเนี่ย ที่สุดและครั้งนี้ใครมีโอกาสผมบอกเลยคุณผู้ชมไป คุณผู้ชมเชื่อผมและเคราะห์กรรมเพศภัยร้ายนะฮะจะอันตรธานหายไปเลย ไพ่ใบที่สองยี่ก่อหงพอเสร็จจากวัดยวนสะพานขาวคุณผู้ชมไปไหว้ยี่ก่อหงที่ศาลเจ้าไต่ฮงกงหน่อยบางคนเขาบอกแหมเนี่ยนะถ้าจะไปไหว้นะต้องขึ้นไปบนสน.พลับพลาชัยนะ ไปได้เลยครับแล้วแต่สะดวกเลยแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบไปทำบุญตรงศาลเจ้าไต่ฮงกงแล้วเดินเข้าไปข้างในจะมีแผ่นป้ายนะฮะขององค์ยี่ก้อหงอยู่ผมจะไปไหว้ที่นั่นเพราะที่นั่นเราสามารถที่จะทำบุญลงศพได้จะทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิป่อเต็กตึงได้ปีหนึ่งเนี่ยนะฮะมูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ยเขาทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เยอะนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยหมดเงินหลายล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งรถจักรยานทุนการศึกษา ผมถึงบอกคุณผู้ชมไงไพ่รัตนะแต่ละใบแต่ละใบเนี่ยเวลาทำแล้วเนี่ยส่งผลจริงแล้วถ้าอยากมีโชคมีลาภคุณผู้ชมไปไหว้ยี่กอฮงและทำบุญนะฮะที่ศาลเจ้าไต่ฮงกงหน่อยครั้งนี้ทำบุญเกี่ยวกับศพสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมฟังให้ดีแล้วผมให้เคล็ดลับสำคัญครับสำหรับเดือนธันวาคมนี้เพื่อนสมาชิกชาวราศีกันย์คุณผู้ชมทำบุญลงศพให้เท่าอายุ อย่าให้ขาดและอย่าให้เกินสมมุติ40ทำ40 50ทำ50 60ทำ60อย่าให้ขาดและอย่าให้เกินทำเพียงครั้งเดียวครับหรือแม้แต่คุณผู้ชมไม่สามารถเดินทางได้เวลาเราไถฟีดเห็นสร้างเมรุทำโลงเย็นทำศาลาสวดศพคุณผู้ชมก็โอนไปเท่าอายุสักนิดหนึ่งแต่บางคนนะฮะยังไม่ได้ทำไม่เป็นไรคุณผู้ชมผมไปทำให้แล้วอนุโมทนาเลยคุณผู้ชมพิมพ์เลยสาธุอนุโมทนาด้วยรับผลบุญตรงนี้ไปเพราะผมเต็มใจทำอยู่แล้วครับเพื่อนสมาชิกมาดูดวงมาดูไพ่รัตนะเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงผมไม่ทำบุญตลอดและนิสัยผมไม่มีเรี่ยอะไรด้วยใครดูดวงกับผมคุณผู้ชมถามได้เลยผมไม่เคยโทรหาใครเลยนะ ไม่เคยโทรบอกเลยเนี่ยนะเดี๋ยวอาจารย์จะสร้างบันไดพญานาคนะเดี๋ยวอาจารย์จะทำหอไตนะอาจารย์จะช่วยเด็กจะช่วยสัตว์นะไม่มีครับผมไม่เคยโทรหาใครและเรี่ยไรเงินเลย ผมมีแต่บอกว่าคุณผู้ชมไม่ต้องมาเสียตังค์ดูดวงกับผมไปทำตามคลิป เก็บเงินตรงนี้ไว้เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นะฮะเอาไว้ให้สามีให้ภรรยาให้ลูกๆได้กินได้ใช้กันตรงนี้มีประโยชน์มากกว่าและไปทำบุญตามที่ไพ่รัตนะบอกความสำเร็จมันอยู่ข้างหน้าครับชาวราศีกันโดนคนดูถูกเหยียดหยามมาเยอะบางคนเขาบอกชาวราศีกันว่าหน้าอย่างมึงเนี่ยนะชาตินี้ก็ไม่มีตังค์ใช้หนี้หรอก ผมได้ยินมากับหูผมเห็นมากับตาคุณผู้ชม เขาไปเอาตังค์นะ คุณผู้ชมนึกออกไหมเขาไปยืมสตุ้งสตังมานะเป็นพี่น้องกันนะ ไปยืมสตังแกเล่าให้ผมฟังนะ ไปยืมสตังแม่หรือพ่อเนี่ยผมจำไม่ได้นะ พอพี่น้องรู้นะโอ้โหโทรไปด่าเลยมึงไปเอาตังแม่มามึงไปเอาตังพ่อมาน้ำหน้าอย่างมึงก็ไม่มีปัญญาใช้หรอก เราอย่าไปยอมแพ้กับคำดูถูกเหยียดหยามครับคุณผู้ชมวันนี้ฟังไพ่รัตนะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง สร้างพลังบุญนะฮะเสริมกำลังใจวันนี้ไม่มีสตุ้งสตังสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาไปไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรญาติผู้ล่วงลับเดี๋ยวเขาจะส่งพลังงานดีๆมาให้กับคุณผู้ชม วันนี้มันยังมองไม่เห็นทางมันยังมองไม่เห็นว่าจะมีเงินหรือเปล่าจะประสบความสำเร็จไหมจะปลดหนี้ได้ไหม ลองสวดมนต์ดูสักตั้งนั่งสมาธิดูสักนิดหนึ่งลองดูซิวิกฤตตรงนี้จะผ่านไปได้ไหมแล้วผมเชื่อเหลือเกินครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่คุณผู้ชมรู้จักไพ่รัตนะปีนี้เข้าปีที่2ผมว่าหลายคนประสบความสำเร็จเยอะ แล้วนี่คือหัวใจของเราฮะเราไม่เคยไปเรียกอะไรไม่เคยไปเรียกร้องไม่เคยไปบอกโหเห็นผีเห็นวิญญาณอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีครับ ไพ่รัตนะไม่มี และสิ่งที่สำคัญหรือไพ่รัตนะมีคือบอกคุณผู้ชมว่าการทำอะไรแต่ละอย่างการสร้างบุญแต่ละอย่างเอาแค่5 บาท 10 บาทพอและจงทำด้วยหัวใจปัญหาและอุปสรรคตรงนั้นจะก้าวผ่านไปได้อย่างบริบูรณ์ครับไพ่ใบสุดท้ายหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งหัวใจ ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งจิตวิญญาณบทสวดนะฮะมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดูเนี่ยตั้งแต่ดูมานะฮะ ราศีเมถุนเนี่ยจนถึงราศีกันหลวงปู่ดูออกทุกราศีนะครับและผมเชื่อว่านี่คือดวงจิตของหลวงปู่ดูท่านส่งมาถึงคนที่สวดจักรพรรดิแล้วก่อนจะปีใหม่แล้วสวดมนต์พระคาถาจักรพรรดิสักนิดหนึ่งสวดให้ได้ตามกำลังวันเพศภัยร้ายจะได้ผ่านพ้นไปเหมือนหลวงปู่ดูวันนี้มาเตือนคุณผู้ชมอ่ะเฮ้ยเอ็งสวดมนต์หน่อยนะเฮ้ยเอ็งทำทานหน่อยนะเฮ้ยถ้าเอ็งไม่มีเงินนะเอ็งพยายามที่จะสวดมนต์บ่อยๆนะสร้างพลังงานดีๆสร้างกำแพงแก้วเหมือนเป็นเกราะป้องกันภัยเหตุเพศภัยทุกเข็นต่างๆมันจะได้ไม่เข้ามาหาเรา และนี่แหละครับคุณผู้ชม คือไพ่รัตนะ แล้วนี่แหละครับ คือไพ่ ของคนไทย คุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ 40-50 ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะงงแหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะอำนาจอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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  เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกน้ำมนต์ใบ ที่สอง ทำความสะอาดหิ้งพระ ใบที่สามถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดแม่โว้ยคุณผู้ชมเอ้ยไพ่ใบแรกก็น้ำมนต์ซะแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมไพ่น้ำมนต์เนี่ยไม่ออกราศีไหนเลยนะครั้งนี้เดือนธันวาเริ่มจากราศีเมถุนเป็นราศีแรกนะครับแต่ผมบอกสถานที่สำคัญแต่ละสถานที่ให้เอาน้ำมนต์มาปะพรมหน่อยครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมมีโอกาสไม่สามารถที่จะเดินทางได้ไปเอาน้ำมนต์ที่วัดใกล้บ้านหน่อย นึกออกไหมเอามาปะพรมบ้านเรือนเรานะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรที่มันไม่ดีก็ให้น้ำมนต์เนี่ยขับไล่สิ่งอัปมงคลให้ออกจากบ้านเราเหลือสักนิดนึงเอาไว้ลาดตัวลาดหัวหน่อย นะครับสร้างพลังงานดีๆตรงนี้สร้างสิ่งดีๆตรงนี้แล้วผมเชื่อเหลือเกินครับอย่าลืมเรื่องการสวดมนต์สวดเช้ากลางวันเย็นสวดไปเลยครับสวดบ่อยๆนึกออกไหมฮะแบ่งเวลาจัดสรรเวลาให้ดีอย่าไปพูดว่าไม่มีเวลาและที่สำคัญชาวราศีกันย์ห้ามพูดเด็ดขาดคำว่าไม่มีตังค์ ห้ามเลยอย่าลืมนะครับคนเนี่ยมันกินพริกกินเกลือวันนี้คุณผู้ชมบอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์โอ้มันไม่มีตามปากนะ ไม่ได้นะชาวราศีกันไพ่ใบที่สองทำความสะอาดหิ้งพระไหนลองแหงนหน้าดูหิ้งพระของคุณผู้ชมสิเวลาเดินขึ้นบ้านใครมีห้องพระก่อนปีใหม่นี้ทำความสะอาดหน่อยเดี๋ยวเผื่อปีใหม่แล้วเราจะได้ไปวัดวาอารามพาลูกๆพาครอบครัวไปไหว้พระกันหรือโทรศัพท์บอกลูกหน่อยไม่ต้องมีทิฐิอะไรเยอะลูกก็เหมือนกันทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านและถ้าใครเดินทางไปหาแม่ไปหาพ่อนะฮะไปทำความสะอาดหิ้งพระบ้านแกก่อน คุณผู้ชมทำเลยร้อยวันพันปีแม่งไม่เคยทำเลยปีเนี้ยขอทำความสะอาดหิ้งพระซะหน่อย พอทำบ้านตัวเองเสร็จอยู่ต่างจังหวัดปีเนี้ยไม่เคยทำความสะอาดหิ้งพระบ้านพ่อบ้านแม่เลยวันนี้ทำหน่อย ทำหน่อยครับเดี๋ยวประตูมหาสมบัติมันจะถูกเปิดขึ้นไพ่ใบสุดท้ายถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดคุณผู้ชมฟังให้ดีนะชาวราศีกันนะครั้งนี้ผมมีเรื่องให้ชาวราศีกันเสียสตุ้งสตางค์สักนิดหนึ่งคุณผู้ชมซื้อน้ำยาล้างจานกับสกอตไบรท์นะครับจำให้ดีนะฮะ ซื้อน้ำยาล้างจานและสกอตไบรท์เวลาพระท่านฉันข้าวเสร็จจะได้ล้างจานได้ล้างบาตรได้สำคัญจริงๆและการถวายน้ำยาล้างจานและสกอตไบรท์ครั้งนี้ให้คุณผู้ชมโน้มจิตไป สิ่งใดที่เป็นสิ่งอัปมงคล เป็นเสนียดจันไรที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าขอให้การถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดนี้จงชำระล้างสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไป ทำง่ายๆทำด้วยหัวใจ ไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญของชาวราศีกัน การทำบุญแต่ละครั้งอย่าหน้าบึ้งบางคนเข้ามาดูดวงกับผมนะโอ้โห ผัวอยากจะดูเมียนี่หน้าเป็นตูดเลยหน้าหงิกเลย นึกออกไหมฮะผมบอกว่าใจเย็นๆเราต้องรักกันมากๆจับมือวันนี้เราลิ้นกับฟันทะเลาะกันบ้างวันนี้ไปทำบุญพร้อมกันและโน้มจิตไปให้ญาติผู้ล่วงลับเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรเดือนหน้าแกมาดูกับผมอีกรอบทีนี้ผัวเมียเดินมายิ้มแย้มแจ่มใสเพราะได้สวดมนต์ทุกวันได้ทำทานทุกวันวันละ5 บาท10 บาทตามที่ผมบอกจากเคยละหองละแหงก็กลับมารักกันเวลาไปทำงานขายของเมียไม่ทำผัวไม่ทำก็ทะเลาะกันวันนี้จับมือช่วยกันค้าขายมีหนี้อยู่4-5 แสนเจอผมเนี่ยยกมือท่วมหัวเลยโอ้ยอาจารย์ผมปลดหนี้ได้200,000 กว่าแล้วโอ้ผมดีใจนะแกก็มากอดผมมาจับมือผมใหญ่เลยนะผัวแกคุณชาญแกชื่อชาญ นึกออกไหมคุณผู้ชมว่าจะไม่เอ่ยชื่อแล้วเขาบอกแหมอาจารย์นี่เอ่ยชื่อทุกคลิปเลยเดี๋ยวมีแม่นู่นแม่นี่มั่งอะไรอย่างนี้เพราะไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชมพวกนี้เข้ามาบ้านผมประจำก็ชอบมานั่งคุยมาดูดวงบางคนขอดูทุกอาทิตย์เลย บางคนก็มาแบบ 2-3 วันมาแล้วคุณแม่บุงหงานี่โอ้โห3 วันนี่ต้องเจอผมแล้วนึกออกไหมคุณผู้ชมแกเหงาแหละครับแกเหงาเราก็คุยกันบอกบุญกันให้ทำบุญกันคุณผู้ชมแชร์เข้าไป แนะนำเขาเผื่อบางทีมีคนเกิดราศีกันแชร์เข้าไปเลยครับในไลน์กลุ่มนะฮะคุณผู้ชมแชร์ไปแชร์ไปเชื่อผมเหมือนเราได้ทำบุญเพราะเราเดินทางไม่ได้เราบอกบุญเขาสักนิดหนึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกบุญก็ได้บุญเท่าเขาอะ เขาทำบุญล้านหนึ่งเราบอกบุญเนี่ยเขาจะไปวัดนี้พอดีเลยเราบอกเธอไปทำสีตาไพ่รัตนะมันบอกแชร์เข้าไปในกลุ่มโรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถมเพื่อนสมัยนู้นเพื่อนที่ทำงานคุณผู้ชมแชร์เข้าไปเลยแม้แต่กระทั่งไอ้กลุ่มขายของนะสมมุติวันนี้มี product นี้มาขายมีอันนี้มาขายไม่ต้องไปบล็อกเขาคุณผู้ชมแชร์นี่แล้วก็กวาดกดเข้าไปเลยในไลน์ทำแบบนี้เลยพอเสร็จเรียบร้อยยกมือท่วมหัวสาธุเลย บุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้บอกถ้าเขาได้ทำบุญตามที่บอกขอให้อานิสงส์นี้จงเกิดขึ้นกับเรา คุณผู้ชมไปทำแบบนี้และความสำเร็จมันเกิดขึ้นครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากให้ชาวราศีกันที่เป็นที่รักทุกท่าน ช่วยพิมพ์คำว่าราศีกันให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญนี้ให้กับเทวดาประจำตัวของชาวราศีกันทุกท่านครับ